มาแล้วครับนะครับ ยังไม่รู้มันเป็นปลาอะไรครับ เป็นปลาดุกครับ ได้ได้สวยแล้วครับ มาอีกแต้มครับผม อืออันนี้ใหญ่แล้วครับ ปลาดุกอีกครับผม แต้มที่สองครับ ครับผมก็ตอนนี้ก็มาถึงหมายแล้วครับ ก็วันนี้ออกมาช่วงบ่ายครับผม วันนี้มาหมายคลองสามครับ สวัสดีครับ สวัสดีนานาที่รักและชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมช่องน้าติ๊ก Channel ครับ ครับวันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมครับ มาตกปลายังหมายคลองสามครับผม ก็วันนี้เดินทางมาช่วงบ่ายครับ ก็มาถึงหมายก็ประมาณบ่ายโมงครับผม ก็วันนี้เอาเบ็ดมาทั้งหมดเจ็ดคันครับ ก็เดี๋ยว ผมตก ตกปลานิลไปประมาณสัก สี่คันครับผม เดี๋ยวก็ อีกสามคันเดี๋ยวห้อยไส้เดือนตกปลาดุกครับผม ก็พอดีเมื่อวันเสาร์ที่แล้วผมมา ได้ปลาดุกไปสามตัวครับ เอาไส้เดือนตกครับ ก็วันนี้ก็จะมาลองอีกครั้งหนึ่งครับผม หมายของเราก็เป็นหมายคลองครับ ก็สภาพหมายก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็น้ำก็ค่อนข้างไหลครับ ไหลไม่แรงเท่าไหร่ครับ ก็ตะกั่วที่ผมใช้ก็ประมาณ ยี่สิบ กรัมครับผม ก็เดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันครับว่าจะมีผลงานให้นานาหรือท่านผู้ชมนะครับ ได้รับชมกันอยู่หรือเปล่า ครับผมก็ไปทางนู้นก็ออกไปทางรังสิตครับผม ตรงที่ผมอยู่นี่ก็ น่าจะซอยสิบทับสามครับผม ก็ไปทางนู้นก็จะไปทางคลองระพีพัฒน์ครับ ตรงนู้นก็มีน้าเขาอยู่ครับ เดี๋ยวแวะมาทักทายกัน แป๊บหนึ่งครับผม วันนี้เอาเบ็ดมาตกปลาดุกครับ ตัวนี้ก็เป็นเบ็ดจินุครับ เบอร์หนึ่งครับผม ครับผมก็เบ็ดตก ปลานิลก็วันนี้ผมใช้เบอร์ ศูนย์จุดแปด ครับผม นี่เป็นตะกร้อตายครับผม ครับผมก็ตอนนี้ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าแต้มแรกจะเป็นปลาอะไรครับ ครับผม คันแรกเหมือนมีอาการครับ มาแล้วครับนะครับ ยังไม่รู้มันเป็นปลาอะไรครับเนี่ย เนี่ยเนี่ย อ๋อครับ เป็นที่กินที่เผลอครับนี่ปิด กล้องครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าปลาอะไรครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ แต้มแรกครับผมเป็นปลาดุกครับ ไซส์สวยเลยครับ เป็นปลาดุกครับผม ไซส์นี้สวยเลยครับ นะครับ คันแรกครับเพิ่งตีไปเมื่อกี้ครับผม สายหย่อนแล้วครับ ตีไปเมื่อกี้ครับ สายหย่อนแล้วเดี๋ยว ไปดูกันนะว่า ยังอยู่หรือเปล่า มาอีกแต้มครับผม อุ้ยแต่ใหญ่ๆนะครับ ปลาดุกอีกครับผม แต้มที่สองครับ โอ้ หลุดพอดีครับ มาครับท่านผู้ชมครับ ขึ้นมาหลุดพอดีเลยครับผม มาช่วงเย็นๆครับ ประมาณสี่โมงครับผม ก็มีปลาดุกขึ้นตรงนี้หลายตัวเลยครับ ก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนไส้เดือนตกปลาดุกครับ เพราะว่าตกปลานิลแล้วไม่กินครับผม ครับผมก็เมื่อกี้ดึงคันยกเลยครับ หลุดครับผม เมื่อกี้ปลานิลครับผม หลุดครับ นะครับคุณผู้ชมครับ นี่เป็นปลาปลาตองครับผม เลี้ยงตั้งนานครับนึกว่าปลาดุก นี่ครับ คันแรกมีอาการครับผม นี่เอาแล้วครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไร โอ้กำลังกินเลยครับ โอ้เสียดายวัดก่อนครับผม ครับผมก็ตอนนี้ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงครึ่งครับผม ก็เดี๋ยวผม ตกอีกประมาณชั่วโมงนึงครับผม ก็ไม่รู้ว่าช่วงช่วงเย็นนะครับ จะมีผลงานให้ได้รับชมหรือเปล่านะครับ ก็ผมได้ตกไส้เดือนไป สี่คันครับผม ก็เดี๋ยวมาลุ้นปลาดุกครับผมช่วงเย็นครับ เวลาจะมาวัดก็หยุดครับผม คิดถึงคันโน้มเลยครับ ก็เลยปลากิน โอ้ยหลุดครับผม มาแล้วครับนะนะครับ ปลาขยงครับไซส์สวยเลยครับ นึกว่าปลาดุกครับผม หลุดครับผม กินไส้เดือนหมดเลยครับ เดี๋ยวแบ่งไส้เดือนคันนี้ครับผม ไส้เดือนหมดแล้วครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่มาได้ยังไงไม่รู้ครับ ปลาตะเพียนครับกินไส้เดือนครับผม นี่แต้มปิดท้ายครับ ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้คลิปตกปลาใหม่คลองสามนะครับ ก็ คงพอแค่นี้ครับผมก็วันนี้ก็ถือว่า มาเช็คหมายครับหมายคลองสามครับ ก็ตอนนี้ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงครับผม ก็ตอนนี้เก็บ อุปกรณ์เก็บเบ็ดเป็นเรียบร้อยครับ ก็สำหรับ หมายคลองสามนะครับ ก็ก็ถือว่ามีผลงานครับมาช่วงบ่ายครับผมพอได้กับข้าวครับผม ก็เดี๋ยวผมให้ดูผลงานวันนี้ครับ ผลงานวันนี้ครับผม ครับผมผลงานวันนี้ครับ ก็ผลงานวันนี้ก็ถือว่าโอเคครับผม ก็วันนี้ผมเอาไส้เดือนตกครับ ก็เอาเหยื่อตกปลานิลตกปลานิลไม่กินครับผม นี่ได้ปลาดุก ถือว่าไซส์สวยครับ ได้สองแต้มครับผม ก็พอดีได้กับข้าวตอนเย็นครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวนะครับ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ครับผมก็เดี๋ยวปลาตะเพียนครับ ปลาตะเพียน ปลาตองแล้วก็ปลาขยงเดี๋ยวผมปล่อยครับก็เดี๋ยวเอาปลาดุกกลับ สองตัวครับผม